สบายดีทุกคนกระลังเสียลังคาออกเปลี่ยนเปลี่ยนหลังคารถคิคปหม้อละสิบใส่หลังคาตัวเป็ียนผ้านะล้างจะเปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนหลังคารถ ดีนดมันนะดีงอหนอนอรูดดดดเตัวนี้มาเนี่ยาลงคาตรงนีุ่มากิโลจิบนึ่อะไรเตียนออกเตียนขาอยู่หลังคาโมเมนต์เบาๆนะโมนักเธอรแล้วนี่ย้อซอยคนเชินบาโอ้ย จนเกือบทิ่มเกือบหลุดมือหนันกตัวทั้งเธิงอะไรมันงหนักอีกสองอ่ะอีกสองเนี่ผู <c oughs> <c oughs> ้ซอยผู้ซอยดีเด่นหลังคาเดี๋ยวเอาเอาประตูออกมาไว้หนิลนะเดี๋ยวออกมาปลาแม่หนิเพราะว่ามันใหญ่อยู่เด้ออันนี้ประตูสองข้างเป็นอกไปไว้ขปชงละ นังนางแน,น่นจเจ้าอะคะสี่เด็กเคลี่อน,นน่เนี่ยก็ล่าอยู่พระว่าน้ำจันจเสียวเครื่องกีนเอรกินยาไปทิ่มพัทงทามรถกินยามันกระว่าวเขาต้องได้เอาไปถิ่นบนอลจ้างนง้นทิ่มาะนะทิ่นบอลมาแล้วก็จังสีส่ล้างพื้นล่างพื้นใหม่เบิด ยนนัขาดแ่สอมเกือบิเ่รเดี๋อยบ่มันโอลนึงกันย้อนเจ้ามันนักแล้วเจ้าชิมล้อะนางขามันปผ่หนึงเสงอยู่คน้องใส่ลังค้าผาน้องใส่ลังค้าตู่ Okay, it's to that. straight, too, right? Put it there. Let, let it sit on uh, body the Okay. Okay, on. One Just slide, so still, let it dress on the side. side so sitting side. on the side. Okay. Yeah. me go side to side. Maybe no. Yeah, To the top. No, no. Yeah. Go to the top. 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 See if you can lift it up. Just uh, to the center. To the center. To the uh, center. Pull it up from the center. See if you uh, lift it up from the side, gonna. OK. Uh, OK. Leave it. No, no. no put it down. Okay. OK. Hold on. Wait. Yeah. Wait. Leave it. Leave it. Sit. OK. Don't. Um. Uh, don't. The top uh, center. Yeah. Not on the side. That's so you're you going to uh, lose uh, a Right? Yeah. So let's do from the top side. So I have to go inside that front. Yeah. Yeah. Oh. Right? Yeah. มันง่ายๆด้จ่าเียวเขาตะเอกโอโอเฮีควเฮี่ดาวฟานี่ออกท่านมีนรือวันไหน

Yeah, I need that to yeah? mm. put your hand on, on the left side first, I'll lift it up. Oh. Yeah. Okay? Yeah. Okay. Two straight.

เรียวห่อแล้วจเจ้าเอ้ยข้าขี่นี่งามอยู่งอย่างสีตะวันแดดนังนังนี่ก็ตาแดดนี่ก็หลายก็บโอยากตาแล้วตาได้หลายเท่าไว้เดินหมดจ้าิอกำลังข้าวแล้วก็งามเนี่ยเนาะประตูนี่ก็สิเดียวประตูเดียวออกบ่เปลี่ยนเปลี่ยนประตูอ่ะบอออกแล้วมันก็งามเนาะขีน้ำปลาน้ำโดงมันบมดจุจิจ มาเฮียมันไปนางเลนี่มานักที่มาเห่าประตัอแกนโอเควระตวเอาตัดตัวนี้ห้อยให้เธอคุนนี่นมา มองดูใครเป็นฝ่าหมันยามาอบิองดูกินาบ้างมองดนี่วะกินาม้านหาตู้กันโอ้โหนัยามได้พายกระป๋อีก่แบบบบ i t s upside down ไ่าเรียนนะ u p s i e down ได้กระเป๋อีกนะล่ะโอเคแตมันเี่ยวละมันได้ละ t h a s a new style yeah yeah new style bye see you ีวะ s e ี o เลี้ยอ้อยอัังกอน y รว พอยลดเข้ามาเลยนะ มัม่ิหน่อยหนึง,อ,นอ,นงอ,อ,อีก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 โอเคได้แล้วถอไบบวยไปข้างหน้าอีกเลโยลโอ้โหได้ได้อยู่ปีนไปแล้วน,นี่เด็กเจ้า กระเพียนเสือ้อโหลจิบเรียบร้อยแล้วเนาะให้ไป,ไปเบิง้งต่างๆมันเป็นอยนะ่งไรเนาะเห็นบ่ใส่เสื้อตัวนี้มันผ้าดำน,นะเป,นเป็นผ้ายางเปลี่ยนเปลี่ยนเสือ้อมันบ่เมาจะไปล่างเจะไปล่างน่นอัดสีล่างข้างนอกข้างในไม่เบิดอยู่าวานเขาเอาไป ่ใส่ภาพใส่ก็เมียนอย่างาอะไร,ไ,รไปมันก็เลยสีฟุ้งจับ<า>อยู่เห็นบ่เรียบร้อยเนาะใายเมื่อกีกันน้าขนาดทับเทิงเทิงมันนั่นบ่โอเคเอาบายบายบาทุกคนสบายดี